เดียวได้เข้า free game ตัวเดียวมึง ลุ้นว้ายยังไงเอ่ย10 free spin จ้าสี่
คำเตือน เด็กน้อยอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามรับชม ถ้าอยากชมถ้าใหญ่กว่านี้ก่อนเด้ออีหลาเด้อด้วยความปรารถนาดีจากซีมอยคนสวย เด้อค่ะเด้อ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า พบกับสีมอยเช่นเคยนะคะ ที่ช่องสีมอยชาแนลนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เรามาลุยกันที่เกม Lucky Neko Neko นำโชคนะคะเพื่อน จาก pgslot ขออนุญาตขับตัวเองสักครู่ ไปดู info ก่อน
Okay.
scatter เป็นรูปเหรียญหรืออะไรสักอย่างนะคะ Y จะเป็นรูปเหมือนระฆังนะ จ่ายแพงสุดจะเป็นแมวกวักนะคะเพื่อนๆเกมนี้เราก็เข้ามาเล่นกันบ่อยแล้ว scatter ต้องเข้า4ตัวถึงจะได้เข้า free spin นะคะเพื่อนๆวันนี้สีไม้ทุนพันเศษเล่นที่
Okay.
bet เท่าไหร่16 บาทไปก่อนเนาะตาแรกมาดอกแรกมาโอ้ซูซิจ้าเพื่อนๆ14 บาท ซูซิซูซิซูซิ โอ้ปั่นเบอร์ นี่จะมาปั่นเบอร์สไตล์คนกลัวโควิดนะ ว้าววายมา2ตัวจ้าวันนี้ โอ้คูณ2เมื่อกี้ดอกเมื่อกี้โอเคอยู่นะ10 บาทประมาณบาทหนึ่งพี่น้อง อุ๊ยซูซิเข้าบ่อยนะคะวันนี้ เอ้ย scatter มาตัวเดียวอะ เกมนี้มีทั้งหมด6ริวนะคะเพื่อนๆสีคิดว่าเกมที่มันเป็นแบบเนี้ย scatter มันใช้ scatter เปลืองมาก ต้องเข้ามา4ตัวถึงจะได้เข้า free game ว้าว ดอกนี้54 บาทจ้า มีแมวเข้ามาเพิ่มตัวคูณ โอ้โหวายเต็มจอเลยยังไงนี่ยังไงนี่ยังไงเนี่ย โอ้ยต่อเนื่องว่ะ เฮ้ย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  โอ้โอ้โอ้เลิศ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 เท่าไหร่เท่าไหร่ครับเพื่อนๆเท่าไหร่ ดอกเดียวนะ แม่มาเป๊ะปังอลังการอะไรเบอร์นี้ โอ้โห คูณ2เท่านั้นนะจ๊ะ526 บาทจ้า โว้ โว้ไปต่อ คือเมื่อกี้โชคดีมากที่แมวกวักมันมาช่วยเพิ่มตัวคูณให้เรานะคะเพื่อนๆแล้วทั้งวายทั้ง scatter อะไรมารัวมากเมื่อกี้มองดูไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ไป ดอกเดียว400 bet 16 บาท อุ้ยเอมาเต็มจออีกแล้ว ตามด้วยซูชิค่ะเพื่อนๆซูชินะคะ โอ้ยเอิญบ่ถูก คนอีสานจะมีปัญหาเรื่องการออกซอซังกับซอโซ่นะคะเพื่อนๆ เหมือนสะเซิงเซาอะไรประมาณนี้ เป็นปัญหามากบอกเลย แต่ก็ไม่ขนาดนั้นปะวะ ขอขยับ bet หน่อย จาก20 บาท บวกมาประมาณ400นะคะเพื่อนๆ โอเคมามีวายมาช่วยนะคะ โอ้โห scatter อีกตัวเดียวได้เข้า free game ตัวเดียวมึง ลุ้นว้ายยังไงเอ่ย10 free spin จ้าสีคิดว่าเมื่อกี้มันไม่น่าจะเข้านะว่ามันแบบโอกาสมันมีน้อยมากอะตะกี้เนี้ย มา ขอแมวมารัวๆหน่อยมาจะได้เพิ่มคนมาจะได้เพิ่มตัวคูณให้เรา นั่นไงไป แมวจะเพิ่มทีละ2คูณ2นะจ๊ะเพื่อนเพิ่มทีละ 2เอ้ยใบพัดมาใบพัดพัดพัด
Okay.
ตอนนี้ได้แค่คูณ4เองจะหมด free spin แล้วด้วย คูณ6แล้ว คูณ6แล้วแต่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลยโอ้โห ยังไงข้างเทิงน่ะเพื่อนๆข้างบนน่ะ คูณ12ไปแล้วจ้ารวดเร็วมาก ยังไงนี่ อะไรกันเหรอนี่วันนี้โอ้รัว200 บาทแล้วโอ้โอ้โอ้คูณ14ไปแล้วจ้าขยับเบ็ดมานี่เข้าปุ๊บปั๊บ เวอร์วังอีกแล้ว เลิศ เอาวันนี้คูณ14ออกจาก free game ได้เท่าไหร่คะเพื่อนๆ524 บาท วันนี้ถือว่า แตกดีอยู่นะว่าไหม โอ้ยบวกมา900เพื่อนๆได้อยู่ พอดีกว่าก็เกือบจะเท่าทุนนะ สีแนะนำให้ถ้าใครมาเล่นแบบนี้นะถ้ามันเข้าเป๊ะขนาดนี้สีแนะนำให้หยุดหยุดหยุดยังมือลั่นไปกด สีแนะนำให้หยุดนะคะเพื่อนๆพอดีกว่านะ วันนี้ถือว่าโอเค ได้แบบปุ๊บปั๊บรับโชคอีกแล้วนะขยับปิดทีเดียวเข้ามาเลยนะจ๊ะวันนี้มันเร็วมากนะคะเพื่อนๆวันนี้สีพอก่อนเนาะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่แล้วก็ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับสีสีจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะเพื่อนแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า